มาตอนที่ 25 ตอนที่ 25 เนี่ยเขาจะพูดถึง ลม ทีนี้ก็ concept เหมือนเดิมก่อน ลม ก่อนหน้านี้เราก็เคยสอนมาเนาะ ลมเนี่ยเท่ากับ การเคลื่อนที่ ของอากาศ การเคลื่อนที่ของอากาศ จาก ความดันมาก ไปความดันน้อย จากความดันมากไปความดันน้อย ทีนี้ ลมในที่นี้ ในคลิปตอนหน้านี้เราเรียนไปแล้วเนาะ ลมเนี่ย ในตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนที่เพราะว่าในแต่ละเวลาแต่ละสถานที่เนี่ย ความดันของอากาศเนี่ยมันจะไม่เท่ากันมันก็เกิดการเคลื่อนที่ของลมได้ โดย concept สั้นๆที่หนูจะต้องจำในหัวก็คือ บริเวณใดที่อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน อากาศจะลอยขึ้นด้านบน อากาศร้อนอากาศจะลอยขึ้นด้านบนความดันตรงนี้จะต่ำ และบริเวณที่อากาศเย็นอากาศเย็น อันนี้เย็นเนาะ ความดันจะสูงมันก็เลยเกิดการเคลื่อนที่ของอากาศจากความดันสูงมายังความดันต่ำ และทีนี้ในการเคลื่อนที่เนี่ยมนุษย์ก็อยากจะรู้ว่าลมมันพัดมาจากทางไหนแน่ มนุษย์ก็เลยผลิตศรลม ศรลมในลักษณะศรลมเนี่ยจะเป็นลูกศร ลูกศรมีหัวแหลม แล้วก็มีตูดที่ เป็นท้ายศรน่ะ ท้ายศร แบบนี้ โดย concept ที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือ ลมพัดมาทางไหนหัวจะชี้ไปทางนั้น ลมพัดมาจากไหน จากไหน ศรจะชี้ไปทางนั้น เสมอ ก็คือหัวลูกศรหรือหัวศรลมเนี่ยชี้ไปทางไหน แปลว่าลมพัดมาจากทางนั้น ย้ำอีกรอบหนึ่ง หัวศรลมเนี่ยชี้ไปในทางไหน หัวศรลมเนี่ยชี้ไปในทางไหน หัวศรลมชี้ไปในทางไหน ลมก็จะพัดไปในทางนั้น พูดผิดลมมันจะพัดมาจากทางนั้น ลมมันจะพัดมาจากทางนั้น ลมมันจะพัดมาจากทางนั้น หัวชี้ไปทางไหน ลมมันจะพัดมาจากทางนั้น ย้ำอีกรอบ ย้อนกลับมาที่ตัวนี้ ศรเนี่ย มันก็ชี้ไปทางนี้แสดงว่าลมเนี่ยพัดมาจากทางนี้ลมเนี่ยพัดมาจากทางนี้ ศรมันก็เลยชี้ไปทางที่ลมพัดมา เขาถามว่า จากข้อมูล บ้านหลังใดมีลมพัดเข้าทางหน้าบ้าน ลมพัดเข้าทางหน้าบ้านนี่ครับลมมันจะพัดมาทางนี้ เพราะว่าหัวลูกศรเราเนี่ยชี้ไปทางนู้น หัวศรลมอ่ะชี้ไปทางนู้น หัวศรลมเนี่ยชี้ไปทางนี้ ดังนั้นลมก็จะพัดมาจาก ตรงข้ามกับศรลมอ่ะ ตรงข้ามกับหัวลูกศรศรลมอ่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1ดังนั้นถ้าเราจำ concept ของศรลมได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะ easy ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราจำไม่ได้ทุกอย่างมันก็จะยาก ขึ้นหลายเท่าเลย ดังนั้นศรลมนะครับจำไว้หัวลูกศรชี้ไปทางไหน ลมพัดมาจากทางนั้น หัวลูกศรชี้ไปทางไหน ลมพัดมาจากทางนั้น จำ concept นี้ไว้ ยังไงก็ใช้หากินได้ตลอดเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ง่ายดี ชิวๆอ่ะ แล้วเจอกันในตอนที่ 26 ครับ สวัสดีครับ